ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันหาเงินเข้า True Money Wallet อีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปผมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง JNo737 ด้วยนะครับ อันดับแรก ลิงก์ download มีใต้คลิปนะครับ ใครสนใจโหลดแอปพลิเคชันนี้ มาก็ลิงก์มีใต้คลิปนะครับ โอเค วิธีการเล่นของเกมนี้นะครับ คือเป็นเหมือนเกม Pinky Go นะครับสำหรับใครเคยเล่นก็ แนวเกมก็ประมาณเกม Pinky Go นะครับ ก็มาทอยลูกเต๋าไปเรื่อยๆนะครับ 5ผมได้ 5 นะครับ นี่มันก็จะมี ให้กดข้างบนนะครับ กดตามลูกศรมันกดเลยก็ได้ครับ นี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงเพชรเนี่ยนะครับ นี่แล้วมันก็จะมีให้รับรางวัลนะครับ รับรางวัลตรงนี้นะครับ เราก็กดรับไปเลยนะครับ โอเค แล้วเราก็ใส่เบอร์ True Money Wallet เข้าไปนะครับ โอเค แล้วเราก็กดยืนยันในการถอนเงินนะครับ ถอนสำเร็จ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ไปเล่นเกมต่อนะครับ ทอยลูกเต๋าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ New Com อันนี้เป็นในส่วนของภารกิจ 7 วันนะครับ ในการถอนเงิน 1,500 บาทนะครับ สูงสุด ผม ในความคิดผมนะครับ ภารกิจนี้ค่อนข้างที่จะทำยากนะครับ ใครไม่เน้น อะไรนี่ก็ ค่อยๆทำไปก็ได้ครับ แล้วเราก็มาเล่นต่อนะครับ สล็อตอะไร เอาวงล้อเสี่ยงโชคนะครับ ฝ่าด่านเพื่อกดรับเงินสดเราก็หมุน กดตรงที่มันให้หมุนเลยนะครับ กดไปเลยครับ ขอแสดงความยินดีด้วย ผมได้รับจำนวนเงิน 0.01 บาทนะครับ ถอนเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่จะพอใจนะครับ นี่อะไรไม่รู้นะครับ ผมขอปิดก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำแอปพลิเคชันหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet แค่นี้นะครับ ใครสนใจก็ผมจะทิ้ง ลิ้งดาวโหลดไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ